เออชิดๆกันเนี่ย หัน
ก่อนเนี่ย
เว้ย โอ้ย
อย่าติดตามพี่มั่ง
ขอบคุณครับผม
ก็เลยติดตาม
แม่เขาบอกว่าอิจฉาลินมากตอนเนี้ย
ขอบคุณครับ
โอ้ยอย่าบอกอยู่ค่ะ มันเป็นแฟนกันนะจ๊ะมูกัน
เป็นคู่จิ้นได้ไหมนี่
ก็เป็นมอมาจากเป็นมู
อ๋อเป็นมูอ่ะเป็นมู
แต่เป็นมูเป็นบอสตอนนี้
แม่จ้ะ
อ๋อยังเป็นแฟนไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องคุยต้องดูใจกันก่อน
ก็จะบ้านหนูติดตามพี่ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
ติดตามพี่ก็ติดตามพี่ด้วยไปเลย
ใครอันนี้ใครครับ
พี่อะกล้อง
ไม่ใช่ บอกกองครับยโส
ฮะ
ไม่ใช่
คือหนูก็อ่านไม่ตอบมาว่าความตรงว่า จะอยากเจอบางครั้งไหมพี่โอลีก็ดีดีมาก
ดียังไงอ่ะดียังไง
ดีดีมากก็ หน้าตาสวยมาก
สวยซะเลย
ใครสวยกว่ากัน
ใครสวยกว่ากัน
พี่คนนี้หรอก
อุ้ยขอบคุณครับลินก็สวยเหมือนกันครับ
อันนี้คืออะไรคะไม่อะไร
ไปร้องเพลง
ฮัลโหล
บายเราได้ลอง
เขาจะให้ร้องเพลงคู่ร้อง
เอา
จะได้ลองเพลง
ไม่เอา
เอา
หนูร้องไม่ถึง
เอาหรอพอเครื่องไหนฟังอยู่ไหม
หนูก็ร้องไปแล้ว
เพลง
จริง
เรียกว่าตาครับเรียกว่า
เรียกว่าตา
เรียกว่าตา
เอานะ
เรียกว่าดี
หนูไม่เอา
เอาแต่ไอายุเรียนร้องเนี่ยดาราดังเนี่ยนี่
หนูไม่กล้าร้องให้อ่ะ
เอาโอกาสนี่
เอาเป็นเพลงอันนี้ไหม
เมื่อกี้บอลบิ๊กกับเขามาเมืองเด้
ใครคะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ฟินแลนด์วิ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ฟินแลนด์มาก หนูอยากจะมาอยากจะติดตามดูที่แรกเอากล่องพี่เบนอ่ะ กล่องพี่เบนอ่ะมันอันนี้อยู่
อย่างสวย
พี่เบน เสร็จกล้อง
กล่องมันมั่วกล่องมันมั่วเป็นว่า
เสร็จกล้องค่ะ
กล่องมันมั่ว
กล้องอยู่นี่จะไม่ค่อยชัด